สโลแกนเขาดีจำจนมันถึงทุกวันนี้30-40 ปีรักน้ำรักปลารักซากุระยังจำได้ถึงทุกวันนี้ ต้องขอบอกเลยครับว่าคนสมัยผมเนี่ยแรกๆเนี่ยเลี้ยงปลาเนี่ยก็เป็นอาหารปลาอย่างแรกเลยที่เลือกเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงพวกเราที่เป็นนักเลี้ยงปลาแรกๆซื้อได้อาหารปลาซากุระเนี่ยเป็นเหมือนอาหารที่ทุกคนรู้จักในวงการนะครับอาหารปลาที่ไม่ขุ่นเนี่ยเราแน่ใจได้เลยครับว่าแป้งไม่ค่อยมีปลาไม่ชอบแป้งเพราะเขาไม่ย่อยแป้งมันเลยเป็นอาหารปลาที่ถ้าเทียบจากแรกเริ่มที่ได้ทดลองใช้เมื่อนานมาแล้วครับกับยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนละเรื่องเลยครับ ปลาทองเนี่ยนะครับ ถ้าให้อาหารโปรตีนที่เป็นสัตว์ทะเลจะดีที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าตัวของโปรตีนของเขาอะครับมันจะมีกรดอะมิโนที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอเมก้า3ใช่ไหมครับ หรือเป็นพวกกรดอะมิโนอื่นๆเนี่ยที่มันช่วยนะครับพวกขนาดเราเรายังเลิกกินปลาทูน่าเลยเขาไม่แนะนำอะครับที่ใช้พวกปลาสัตว์น้ำจืดเพราะว่าน้ำมันหรือกรดอะมิโนที่มันดีต่อสุขภาพปลาอันนี้คืออย่างแรกนะกริลหรือเคยตอนแรกเห็นกริลก็ไม่รู้ก็ต้องไปเปิดอีกมันคือแล้วอ๋อมันเคยแต่ว่าเห็นว่าเป็นของต่างประเทศด้วย อีกตัวหนึ่งที่สีเขียวเนี่ยก็คือสาหร่ายก็ช่วยเพิ่มสีส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็เซอร์ไพรส์ครับเป็นตับปลาหมึกซึ่งไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นในยี่ห้ออื่นมันเป็นตับปลาหมึกที่เห็นชัดมากเลยมันก็เป็นผมมองว่ามันก็เป็นโปรตีนที่ดีอีกตัวหนึ่งเพราะว่าในตับของปลาหมึกเนี่ยมันก็ให้โปรตีนที่ดีแล้วลองดมดูสิครับหอมมากนะครับหอมมากน่ากินเลยแหละเพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมๆกันเนี่ยเจ้าสามสีเนี่ยมันก็เลยเพิ่มความสมดุลให้กับการให้ปลาทองของเราเนี่ยได้มีความสุขจากอาหารปลา ที่3สีแล้วเนาะก็ถือว่าโอเคแล้วนะโปรตีนครบถ้วนเท่าที่ผมดูจากข้อมูลที่ให้มานะครับผมก็ไปอ่านต่อเขาก็เสริมอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะเสริมพวกวิตามินต่างๆวิตามินที่มีประโยชน์ต่อปลานะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยปลาทองก็ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามิน B ต่างๆเนี่ยตัวซากุระเนี่ยเขาก็ใส่มาให้ พูดได้เต็มปากด้วยเพราะว่าให้อาหารปลาตัวนี้น้ำไม่ขุ่นให้อาหารปลาตัวนี้ปลาแข็งแรง ไม่มีน้ำมันราคาจับต้องได้ซากุระโกครับ รักน้ำรักปลารักซากุระครับ